สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธฉางอันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี ซี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ของฉางอันที่นำเข้ามาโชว์นะครับ ยังไม่ได้เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ โชว์ว่าเป็นรถสไตล์ รถเก๋งก็ได้ หรือว่าเปิดกระบะมาข้างหลังก็เก็บของได้เยอะเหมือนกัน เป็นคันใหญ่มากนะครับ คันใหญ่เลย เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบคัน แต่ว่ารถล็อกอยู่นะครับ เข้าไปข้างในไม่ได้ ซี ดี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นรถไฟฟ้าอีกค่ายหนึ่งของ Deepal นะครับ จะมาทำตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คันนี้มาเพื่อการจัดแสดงเท่านั้นนะครับ
Dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
มีสี่ที่นั่งนะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลย โหล้อเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวพาไปดูรอบคันก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ของได้ เป็นรถเก๋งได้ เป็นรถกระบะได้ นี่ลูกผสมนี้เลย ดูด้านท้ายค่อนข้างจะใหญ่บึกบึน ขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ขนาดเล็กๆนะครับ เจ้าที่จากจีนก็กำลังเซตเรื่องการชาร์จอะไรกันอยู่นะครับ เอามาเปิดตัวแต่ยังไม่ได้จำหน่ายบ้านเรานะครับ ดูด้านท้ายว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับ ด้านท้ายก็ค่อนข้างกว้างขวางเลย มีกระจกเห็นไหมครับ กระจกกั้นระหว่างผู้โดยสารตอนหน้ากับห้องเก็บของด้วยนะอันนี้ก็ค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยนะครับ นี่ ฝาท้ายกระจกอย่างนี้สไลด์ออกมาถึงนี่เลย โอ้โห สวยงามมาก แล้วก็ไฟ ไฟนู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับสวัสดีครับพี่เต้ย <laughs> มานานแล้วพี่ มาตั้งแต่เช้า <laughs> นี่ด้านหน้าบึกบึนนะครับ เจอพี่เต้ยฝั่งโน้น มากันตั้งแต่เช้าพวกเรา รอบสื่อครับวันนี้
เพราะว่าถ้าเกิดตัวรถออกใหม่คนก็จะไปซื้อก็จะรอรถมา
ด้านหน้าไฟ แอล อี ดี เต็มตั้งแต่ด้านซ้ายไปด้านขวาเลยนะครับ นี่ ไฟค่อนข้างจะให้มาสวยเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องด้านหน้ามี ตัวนี้หลอกนะครับ นี่ไฟค่อนข้างสวยแล้วก็บึกบึนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น trim สีดำ ลายเป็น no black นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเอ่อ ดำด้าน ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกดำด้านนะครับ นี่ นะครับ เส้นสายกระโปรงหน้าเป็นยังไงนะครับ มีมัดกล้ามด้วยนะครับ มีเส้นสายมาอย่างนี้ แล้วก็กระโปรงหน้าขึ้นไปนี่เลยนะครับ ทำสีมาค่อนข้างจะดีเลยนะครับ โอ้โหล้อเบ้อเร่อเลย ล้อให้ยางมิชลิน สองหกห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ Pilot Sport อี วี ยางค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็มี trim ด้านข้างไปถึงนู่นเลยนะครับ เป็นลายเป็น no black ส่วนด้านล่างก็จะเป็นก็จะเป็นพลาสติกด้านนะครับ นี่กิมมิคเล็กๆนะครับ นี่ออกมานี่ไปถึงนู่นเลยเออสวยดีนะครับ กล้องมองข้างเป็นไงกล้องมองข้างกระจกสองข้างมีกล้องสองตัวเลยนะครับ พวงมาลัยขวาแล้วแต่ว่าเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถล็อกอยู่นะครับ นี่ข้างในเบาะค่อนข้างจะดีนะครับ นี่ นี่มีรองน่อง ฝั่งด้านซ้ายด้านขวามีสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูด้านหลัง รถเข้าไม่ได้นะครับ ล็อกไว้นะครับ นี่ให้ดู เบาะหลังค่อนข้างจะดูแล้วนั่งดี นะดูด้วยตานี่นั่งค่อนข้างจะดี วัสดุค่อนข้างจะดี อันนี้ soft ๆนะครับ ด้านหน้าเป็นพลาสติกแข็ง ด้านนี้ soft นะครับ เบาะดี เบาะพนักรองหัวดี มีเซนเลสตรงนี้ด้วย โอเค นะครับ ล้อหลังขนาดเท่าไหร่สองหกห้าสี่สิบห้า อาร์ สิบห้า ล้อหลังนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกครอบนะครับ มีพลาสติกครอบด้านหลัง นี่ ดำเงา นี่ที่ชาร์จแบตอย่างนี้เลย เอ ซี ดี ซี ช่องใหญ่ๆ เอ๊ะแต่ว่าดูกองแก้งไว้นิดนึงนะ
ไม่ใช่คนละคัน คนละคัน คันนี้เป็น
ด้านหลัง ด้านหลังค่อนข้างจะดูบึกบึนนะครับ มีกล้อง กล้องด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน นี่ ลาย piano black มานี่เลย ตรงนี้เป็นพลาสติก พลาสติกด้านนะครับ กันหินกันอะไรได้ดีนะครับ ไฟ ไฟลาดจากซ้ายถึงขวาเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเลื่อนเปิดได้ด้วยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะดี แล้วก็มีที่เก็บของข้างหลัง โอเค ประมาณนี้ เอามาโชว์ตัว แต่ยังไม่ขายบ้านเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลย รถเปิดไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาล็อกอยู่
Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead.
นี่มือจับตามสไตล์รถไฟฟ้า ด้านบนมีที่เก็บสำหรับที่ต่อสำหรับใส่แหลกนะครับ ด้านบน ก็ค่อนข้างจะแข็งแรง อันนี้เจ้าหน้าที่จาก ฟังเสียงนะครับ จากไหน <laughs> จากประเทศจีนกำลังวุ่นวายอยู่กับตัวอะแดปเตอร์ว่าชาร์จไฟกำลังวุ่นวายกันอยู่ว่า ไฟมันไม่โชว์แล้วก็มันล็อกข้างในยังไงไม่รู้ล่ะ กำลังแก้ไขอยู่ โอเคประมาณนี้ อ่า เปิดได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดู Avantra สิบเอ็ด ที่จะเปิดขายบ้านเราอีกตัวหนึ่ง
Play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel